องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้ เรากำลังจะยกเมืองนี้ให้กษัตริย์บาบิโลน และเขาจะเผามันเสีย เจ้าจะหนีไม่พ้นมือเขาแต่จะถูกจับกุมตัวไปให้เขาอย่างแน่นอนพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่เยเรมีเผยพระวจนะ พูดกับกษัตริย์เสเดคียาในขณะที่กำลังทำสงครามกับกษัตริย์บาบิโลน พี่น้องครับแทนที่เยเรมีจะพูดหนุนใจจะให้กำลังใจแก่กษัตริย์เสเดคียาจะให้กำลังใจกับคนยิวที่กำลังทำสงครามกับอาณาจักรบาบิโลน แต่เยเรมี บอกกับ คนในอิสราเอลบอกว่าเขาจะพ่ายแพ้ และบอกกับกษัตริย์เสเดคียาว่าเขาจะต้องถูกจับไปเป็นเชลยที่บาบิโลน เยเรมีพูดอย่างนั้นเพราะว่าพระเจ้าบอกให้เขาพูดอย่างนั้นมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่เขาควรจะพูดแม้มันอาจจะไม่ถูกใจกษัตริย์และคนอิสราเอลที่จะได้ยินว่า เมืองนั้นจะพ่ายแพ้และกษัตริย์ และบางคนจะถูกจับไปเป็นเชลยที่บาบิโลนพี่น้องครับกษัตริย์เมื่อได้ยินดังนั้นก็แน่นอนล่ะครับก็ไม่ชอบในสิ่งที่เยเรมีพูดและกษัตริย์ก็เลยขังเยเรมีไว้ในค่ายทหารพี่น้องครับ คนยิวในเวลานั้นเขาไม่ต้องการคำพูดอย่างนี้แต่เขาต้องการคำพูดให้กำลังใจแต่สิ่งที่เยเรมีพูดนั้นไม่ได้ให้กำลังใจเขาเลยนะครับเพราะว่าพระเจ้าสั่งให้เยเรมีพูดงั้นคำพูดที่พระเจ้าสั่งให้เยเรมีพูดเยเรมีก็จะต้องสัตย์ซื่อในการพูดคำพูดนั้นออกไปไม่ว่าคนฟังจะฟังแล้วรู้สึกมีกำลังใจหรือไม่ว่าคนฟังแล้วจะรู้สึกไม่มีกำลังใจอันนั้นก็ไม่เกี่ยวกับเยเรมีไม่เกี่ยวกับผู้เผยพระวจนะไม่เกี่ยวกับผู้รับใช้พระเจ้าผู้รับใช้พระเจ้ามีหน้าที่ พูดในสิ่งที่พระเจ้าบอกให้พูดอาเมนไหมครับ พี่น้องครับหลายครั้งเมื่อพี่น้องในคริสตจักรของเราพูดในสิ่งที่เราไม่ต้องการได้ยินเหมือนที่เยเรมีพูดในสิ่งที่คนอิสราเอลไม่ต้องการได้ยินคือความพ่ายแพ้สงคราม เราอาจจะพูดในสิ่งที่พี่น้องบางคนในคริสตจักรไม่ต้องการได้ยินเขาก็จะรู้สึกไม่พอใจเช่นเดียวกัน เช่นเขาอาจจะถามเราว่ามีความเห็นอย่างไรที่เขาจะไปคบ จะไปมั่นจะไปแต่งงานกับคนที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้า แล้วเราก็พูดพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าอย่าเทียมแอกกับคนไม่เชื่อพระคัมภีร์บอกว่านะครับ พระต่างชาติจะมีส่วนร่วมกับพระเจ้าของเราได้อย่างไรเมื่อเราพูดสิ่งนี้ออกไปเขาก็อาจจะรู้สึกไม่พอใจเพราะมันไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการได้ยินสิ่งที่เขาต้องการได้ยินคือเราสนับสนุนเขาเราเห็นด้วยที่เขาจะไปแต่งงานกับคนไม่เชื่อ ดังนั้นเขาก็จะไม่พอใจแน่นอน โดยที่ไม่คิดมาก่อนเลยว่าการตักเตือนนั้น อาจจะมาจากพระเจ้าสั่งให้เราไปพูดกับเขาก็ได้ แม้ว่าจะน่าฟังหรือไม่น่าฟังก็ตามถ้าพระเจ้าพูดเราต้องฟังอาเมนไหมครับเราจะไม่ฟังแต่สิ่งที่เป็นเรื่องที่เราชอบเราจะไม่ ฟังแต่สิ่งที่เราต้องการจะได้ยินแต่เราต้องฟังในสิ่งที่พระเจ้าอยากจะให้เราได้ยินอาเมนไหมครับพระเจ้าอยากจะให้เราได้ยินอย่างไรพระเจ้าพูดผ่านผู้รับใช้พระเจ้าพระเจ้าพูดผ่านพี่น้องขอให้เรา รับคำเป็นเหมือนคำที่มาจากพระเจ้า สำนวนไทยสำนวนหนึ่งบอกบอกว่าหวานเป็นลมขมเป็นยาหมายความว่าคำพูดที่เราอาจจะไม่อยากได้ยินคำพูดที่เราฟังแล้วเราไม่ชอบใจอาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับ รักษาชีวิตของเราถ้าเราเชื่อฟังคำพูดนั้นก็ได้ พี่น้องครับไม่สำคัญว่าเราอยากจะได้ยินอะไรแต่สำคัญว่าพระเจ้าอยากจะพูดอะไรกับเราผ่านผู้รับใช้ของพระองค์ผ่านคำเผยพระวจนะของพระองค์ผ่านการอ่านพระคัมภีร์ผ่านการเฝ้าเดี่ยวพระเจ้าอยากจะพูดอะไรกับเราไม่ใช่เราอยากจะได้ยินอะไรจากพระเจ้า เราอยากได้ยินหรือไม่อยากได้ยินไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่พระเจ้า ต้องการจะพูดอะไรกับเราเป็นเรื่องที่สำคัญกว่าและเราจะต้องเชื่อฟัง เมื่อเราได้ยินเสียงของพระเจ้าอาเมนไหมครับ นั่นสำหรับพี่น้องสมาชิกทั่วๆไป สำหรับผู้นำนะครับเมื่อเราได้ยินเสียงของพระเจ้า เราจะต้องสัตย์ซื่อเหมือนที่เยเรมีสัตย์ซื่อและกล้าหาญที่จะสื่อสารไปยังคนของพระเจ้าเหมือนที่เยเรมีกล้าหาญมากขณะที่เทรนในสังคม กระแส บอกบอกว่าให้เราต่อสู้กับบาบิโลนเราจะมีชัยชนะ แต่เยเรมีสวนกระแสบอกบอกว่าเราจะพ่ายแพ้และกษัตริย์จะถูกจับตัวไปเป็นเชลยที่บาบิโลนการพูดเช่นนี้เป็นการพูดตามสิ่งที่พระเจ้าอยากให้พูดเป็นการพูดตามหลักการพระคัมภีร์แต่อาจจะทำให้คนฟังไม่ชอบนั้นหลายครั้งเราก็จะเป็นคนที่ถ้าเรากลัวว่าเราจะพูดบางสิ่งบางอย่างที่คนฟังไม่ชอบฟังเราก็เลยไม่อยากจะพูดสิ่งนั้นเราเห็นพี่น้องกระทำความผิดพระคัมภีร์บางสิ่งบางอย่างเราอยากจะเตือนเขาเพราะเขาทำผิดแต่เราก็กลัวเขาจะเสียใจกลัวเขาโมโหกลัวว่าเขาก็จะไม่ฟังเราก็เลยเก็บไว้แล้วก็ไม่เตือนอันนี้ก็เป็นการที่ไม่ถูกต้องนะครับในฐานะของผู้นำพี่น้องครับพระธรรมจะออกมาจากซิโยนพระดำรัสจะออกมาจากเยรูซาเล็มนั่นก็เยรูซาเล็มหรือซิโยนก็คือคริสตจักรพระธรรมจะออกมาจากคริสตจักรผู้นำนะครับมีหน้าที่ปลดปล่อยความจริงของพระวจนะของพระเจ้า ไปยังสมาชิกของเราดังนั้นเราต้องมีความกล้าหาญไม่ว่าพระเจ้าอยากให้เราพูดอะไรไม่ว่าหลักการพระคัมภีร์มีอย่างไรเราต้องไม่ฮะยืนหยัด นะครับต่อหลักการพระคัมภีร์ไม่ประนีประนอมกับหลักการพระคัมภีร์นะครับหน้าที่ของผู้รับใช้พระเจ้าก็คือปลดปล่อยพระวจนะของความจริงของพระเจ้าไปยัง โลกที่หลอกลวงและเต็มไปด้วยความบาปแล้วก็พระคำของพระเจ้าสัจจะจะทำให้คนที่ได้ยินเป็นไท พี่น้องครับหน้าที่ของเราคริสตจักรก็คือสอนเทศพระวจนะของพระเจ้า ถ้าคริสตจักรไม่ทำหน้าที่นี้โลกจะเป็นไงครับโลกนี้จะอยู่ใต้การโกหกการหลอกลวงของมารซาตาน เทรนของโลกก็จะไปตามที่มารซาตานอยากให้ไปดังนั้นคริสตจักรจะต้องกล้าที่จะยืนหยัดในหลักการของพระเจ้าคริสเตียนหรือผู้รับใช้ของพระเจ้าจะต้องเป็นเหมือนเยเรมีคือกล้าที่จะพูดในสิ่งที่คนไม่อยากจะได้ยิน คนก็อยากจะฟังสิ่งที่ถูกใจแต่ว่าไม่สนใจว่ามันจะถูกต้องหรือไม่พระเจ้าสนใจในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่เกี่ยวกับว่าจะถูกใจเราหรือไม่ถูกใจเราถ้าถูกต้องพระเจ้าก็สนใจที่จะให้เราทำตามนั้นนะครับโดยไม่ว่าเราจะรู้สึกอย่างไรก็ตามอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นตัวอย่างนะครับที่ผู้นำทุกคนนะควรจะเรียนรู้จากผู้นำท่านนี้คือเยเรมีไม่ว่าพระเจ้าสั่งให้ท่านพูดอะไรไม่ว่าพระคัมภีร์บอกให้พูดอะไรให้เทศให้สอนไปอย่างนั้นแม้นว่านะครับคำเทศคำสอนของเราจะดันไปตรงกับปัญหาของคนบางคนที่เราไม่รู้ตัวล่วงหน้าเราเตรียมเทศมาอย่างนั้นเรามี ตามหลักการพระคัมภีร์อย่างนั้นเราเห็นคนที่มีปัญหามันนั่งอยู่ในห้องที่ประชุมเราก็บอกโอ้ยอย่างนี้ไม่กล้าเทศถ้าเทศไปแล้วเดี๋ยวเขาจะสะดุดและจะไม่มาโบสถ์อีกอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องครับเราเตรียมเทศมาอย่างไรไม่ว่าใครจะนั่งอยู่ในห้องประชุมเราก็ต้องสัตย์ซื่อต่อพระคำของพระเจ้าอาเมนไหมครับนี่คือสิ่งที่พระวจนะของพระเจ้าได้บอกกับเราไว้ในศัพท์ผู้นำศัพท์ผู้ตามเมื่อเราได้ยิน สิ่งที่เราไม่ชอบใจสิ่งที่เราไม่ถูกใจอย่าให้เรา react อย่ารุนแรงเกินไปอย่าให้เราปฏิเสธอย่าให้เราโมโหผู้นำหรือพี่น้องที่มาเตือนสิ่งเหล่านั้น ที่เราไม่ชอบใจนั้นอาจจะมาจากพระเจ้าก็ได้สิ่งที่เราไม่ถูกใจนั้นอาจจะถูกต้องก็ได้ขอให้เราตรวจสอบดูว่าคำพูดนั้นเป็นคำพูดที่มาจากพระวจนะของพระเจ้าหรือไม่ถ้าเป็นเราจะต้องตัดสินใจเชื่อฟังอาเมนไหมครับ นี่คือพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ที่ผมอยากจะแบ่งปันให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่เรารู้ว่าเราจะต้องฟังในสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นส่วนจะถูกใจหรือไม่ถูกใจไม่ใช่เป็นประเด็นที่สำคัญประเด็นที่สำคัญคือเมื่อพระเจ้าพูดบางสิ่งบางอย่างเรามีหน้าที่ที่จะต้องเชื่อฟังและในทางกลับกันเมื่อเราถูกเตือนจากพี่น้องถูกเตือนจากผู้นำอย่าให้เราเร่งที่จะปฏิเสธเพราะว่าเราอยากจะทำตามใจของเราแต่ให้เราพิสูจน์ว่าคำพูดนั้นเป็นคำพูดที่มาจากพระเจ้าหรือไม่เป็นคำพูดที่เป็นหลักการพระคัมภีร์หรือไม่ถ้าเป็นเราจะตัดสินใจเชื่อฟังไม่ว่าเราจะรู้สึกอย่างไรก็ตามขอบพระคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราจะอธิษฐานเผื่อคนที่ไม่สบายเจ็บป่วยพระคัมภีร์ในลูกา บทที่เก้าได้บอกกับเราว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราและของคนอื่นถ้าเรามีสิทธิอำนาจเมื่อเราออกคำสั่งโรคภัยไข้เจ็บในร่างกายของเราและของคนอื่นก็จะต้องออกไป พร้อมนะครับเราจะออกคำสั่งด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูเราสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บที่อยู่ในร่างกายทุกร่างกายที่กำลังฟังมานาจารย์ใหญ่อยู่ในขณะนี้จงออกไปจากร่างกาย ทุกร่างกายนั้นเดี๋ยวนี้ไม่มีสิทธิ์อยู่ในร่างกายนั้นอีกต่อไปเพราะเราไม่อนุญาตขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน แอปพลิเคชันของคริสตจักรเมล็ดพันธุ์ของเราซึ่งพี่น้องสามารถจะดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ iOS และระบบ Android เมื่อท่านดาวน์โหลดแล้วท่านก็จะสามารถเข้าฟังมานาจารย์ใหญ่ฟังคำเทศนาฟังคำสอนฟังคำพยานชีวิตและเรียนบทเรียนเฝ้าเดี่ยวกับเราได้ตลอดเวลานะครับท่านสามารถจะดาวน์โหลดมาไว้ในมือถือของท่านใน iPad ของท่านได้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานจะทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยโอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่ามัวเศร้าตรมอย่ามัวชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน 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 อาเม
อาเมน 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 พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข